สวัสดีครับตอนนี้ สวัสดีครับตอนนี้ก็มาถึงที่หน้าร้านนะครับ ตั้งแต่หาข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ SALANG-MODEL นี่นะครับ ถึงร้านแล้วนะครับ
ที่ที่ได้ฟังก็เจ้าเดียว
นี่นะครับ ก็หุ่นเราหุ่นกันดั้มนะครับเยอะแยะเลย
เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปเลย รถไอ้ วางไว้ไอ้ไอ้เอาไปหมด
แต่ละตัวจะมีลักษณะ บุคลิกนะจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่คงจะเป็นอะไรสักอย่างนั้นในการใช้ เกี่ยวกับ เหล่ารุนต้านะครับ หรือว่าเกี่ยวกับนะอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ ใน การ์ตูนนะครับ ตัวนี้เจ๋งนะครับ สนใจก็มาติดต่อได้เลยนะครับที่ร้าน
เออว่าจะขายจะได้ทำบุญ เมากเลยอ่ะก็ก็
โอ้ตัวนี้ครับลักษณะแบบมีผ้าด้วยนะ สะบัดผ้านะฮะ นี่ครับขณะ กระโดดยิงนะครับรูปนี้ภาพนี้ ในรูปนี้ กันดั้ม
อันอันชาร์จเอามาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงบ้าน
นี่นะครับ
ไม่ไม่มึงมาไม่เปิด มึงนั่งเล่นข้างใน
นี่ครับโอ้โห ตัวนี้นะครับชอบมากเลยนะในการ ยืน action อยู่
ที่ว่าที่ว่าค่าจอง
เป็นโลโก้นะครับของแบทแมนนะฮะสุดยอดจริง จะมีชุด แต่ง นี่ครับ สีครบเลย นี่นะครับโอ้โห คนที่ชื่นชอบการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับนี่มาร้านนี้ได้เลยนะครับ บางทีผมก็ไม่รู้จักชื่อนะแต่ว่าโมเดลของเขานะ สวยงามครับเหมือนในการ์ตูน ตัวนี้ครับใหญ่มากเลยนะ นี่ครับตัวเล็กนะครับนี่ นี่ฮะซุปเปอร์อ่าไฟเตอร์นะครับไอเรื่องฮะ จำชื่อได้ป่ะ ชอบคนที่ชอบนะครับ ก็มาได้เลยนะฮะ ผมดูแล้วผมทึ่งมากนะ ผมก็อยากมีเหมือนกันนะ แต่ว่าอายุมากแล้วนะ ไม่อยากจะ ไม่อยากจะนะให้เด็กๆดีกว่านะ เป็นโมเดลสำหรับที่ เป็นความใฝ่ฝันนะครับสมัยเด็กๆครับ อยากมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้อายุมากแล้วก็ สวยงามจริงนะครับ นี่นี่เป็น พระเอกเรื่อง ไอรอนแมนนะครับ ครบเซตเลยนะฮะ
บาเยิร์นเยอรมัน
นี่นะฮะ
คนเยอรมันอ่ะฝรั่งอ่ะ
คนไทย คนไทยคนไทย แต่ว่ามาจากบาเยิร์น
เยอะแยะเลยนะสามารถสั่งได้เลยนะครับ
ใช่ไหม
ช้างกับไอ
ที่นี่
ไอ
สุดจังเบจิต้า
ไอพานเทีย
นี่นะครับชุดใหญ่นะฮะ
แล้วก็ปักอะไรนะอะไรหรอกนะ
อันนี้แขนผมนะครับ
กาวกาวกาวต้มมัน
ใหญ่มาก ก็ที่นี่มี สามารถที่จะสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็อันไหนที่หาหายากก็สามารถสามารถที่จะมาหาซื้อได้สั่งได้ที่นี่เลย
ออกมาจากเยอรมันเลยเหรอ แรงเดได้ใช่ไหม
แรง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  หัวมาจาก
อ๋อแต่อยู่นี่
เขาคุยกันสองคนรู้จัก
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มีหมดนะครับ
ไม่มาเที่ยว
ออกมาเที่ยว
พ่อมาเที่ยว
รู้จักร้านระบุวะ
เขาบอกมีคนแนะนำ
พ่อมีคนแนะนำ
แล้วแม่ก็บอกว่าญาติพี่ตูนแม่แม่บอก
นี่นะดราก้อนบอลนะครับครบเซตเลย
ไม่แม่บอกว่าอาจจะอาจจะพี่ตูนอาจจะเฉยๆพี่ตูนเวนเก็บให้น้องก่อนนะน้องจ่ายธันวา
อ๋อ ฮะ อะไรอ่ะ
เวน
เวนอะไร
นี่นะครับโห
นู่นสไปเดอร์แมนใต้สไปเดอร์แมน
บันไดนี้
ไหน
นู่น ไหนวะ
เป็นงูงูฉกตายแล้ว นู่น
โตนั่นขายไว้สนุกไม่ว่าพี่ตูนจะไม่ขายแล้ว
ขอเปิดดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่ครับของเขามี
ไม่ขายถ้ามึงซื้อกูไม่ขายเลย
ครบเซตเลยนะฮะ
พี่ตูนเดียว คู่เดียวนี่
ไม่ให้
กูเก็บไว้ประดับร้านทำไมมึงกระโปรงแบบนี้ไงบอกเลย จำจำเลย
กับไอ้นั้นก็พอแล้วที่นั่งเคก็
ตรงนี้เป็นโจโจ้ครับ
โอโจโจ้นะครับ
พอแล้วดีใจแล้ว
อ่าโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษครับ
อ๋อ
กับพวกนี้ก็จะพวกนี้ก็จะเป็นพวกไอ้พวกเซนเซย่าครับพวก
อ๋อเนี่ย
ไอ้นั่น
อ่าก็อตคอสทั้งหลายนะครับพวกนี้จะเป็นเกาะเหล็กทั้งหมดครับ
ฮะ
อ่าจะมีตัวตัวอย่างโชว์ในตู้ด้านนู้นนะครับ
สบาย ได้ได้
ครับเอาเลยไหม
เอาเลย เอาเลย
ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกเอส
เป็นเยอรมันเก็บให้กู
ซี กันดั้มครับก็จะเป็นแบบพวกตัวตัวแบบดูหน้าหน้าตาจะน่ารักน่ารักครับประมาณนี้
ขอร้องมึงนะ มึงทำให้กูวัน
อ่า
ครับประกอบง่ายๆมีไม่กี่ชิ้นส่วนครับมันจะมีหลายซีรีส์ครับตั้งแต่เซนโกคุเอ่อ
เกิดมึง ตลกไหม
จนถึงพวกบี
ได้
บี หรือว่าจะเป็นพวกเอส
มาดู
จี ที่เป็น
ได้เดี๋ยวกูให้ให้กูเลย
อี เอ็กซ์ ทั้งหลายเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอ่า
เอามามาสามกล่องเก็บไว้สองกล่อง
เอาไหน เอานี่ก่อนเอาชุดนี้เลย
อันนี้จะเป็นพวกงานโชว์ครับ
เอาไป
โอ้โ
ก็จะเป็น
หาพ่อ
ห
งานโชว์เซนย่าครับพวกนี้ก็จะเป็นคลอสเหล็กทั้งหมดนะครับ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งเลยฮะ เจ๋งมาก
ครับ คลอสเหล็กก็คือจะตามเนื้อเรื่องการ์ตูนของเขาครับ
ไอ้ห่าไม่ขายโตโต้
อ่าตั้งแต่นี่ภาคแอสการ์ดอ่าแล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นสีทองก็จะเป็นภาคไอโคเซนใช่ไหมครับ
กล่องเทา
อืม
ลายของดราก้อนบอลครับ
อันนี้ฮะโอเค
อ่าดราก้อนบอลก็พวกนี้ก็จะเป็น
เป็นครบเซตเลย
ขึ้นบนเลยทั้งเจ้านายมันแล้วก็
โมโมประกอบเหมือนกันครับ โมประกอบ
สแตนแล้วก็เจ้านายมันเลย
จะประกอบเป็นกล่องๆนี้ครับ อ่าประกอบขึ้นตัวครับ
นี่
มาเป็นเหมือนกับใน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 ตู้โชว์นะครับ
อ่า
นี่ก็จะประกอบออกมาก็จะสวยงามเหมือนในการ์ตูนครับ
สุดยอด เหมือนโจโจ้แต่ละตัวท่าโพสแม่ง
นี่ฮะ ก็เหมือนในตู้โชว์นี้นะครับซื้อกล่องนี้มาก็สามารถประกอบได้เหมือนขนาดนี้เลยนะ
ตอนนี้ พอโดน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 
ครับส่วนอีกเซตหนึงที่น่าสนใจครับก็จะเป็นเซตของ
เซตไหนฮะเซตไหน
Star Wars ครับ
โอ้นี่ Star Wars ครบชุดเลยนะครับ
อ่าครบครับ
จุ
อันนี้คือจะครบจะมีตั้งแต่นายพลเกรเวสลงมามา
โจทาโร่กับสตาร์แพลตินัมไป บอกเลย
อ่าไคโลเรนเป็นโยดา
โจทาโร่แม่งสตาร์แพลตินัมแม่ง
หรือว่าเป็นพวกบรรดา troop ทั้งหลาย
จับขยับแล้วก็
หรือว่าจะเป็นดาร์คเวเดอร์ที่เป็น dark ด้านดำที่สุดของเขานะครับ
โจทาโร่กูตั้งเลยกู
อืม
ครับ
ไม่เปิดเลย
ส่วน
ตอนนี้เวนอมก็ยังไม่แกะ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอ่าพวกพวกสินค้าที่โชว์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโมเดลที่ที่ที่
ประกอบเสร็จแล้วอืม
ประกอบเสร็จแล้วครับหรือว่าเป็นตัวสำเร็จนะครับ
อืม
อ่าที่แบบอยากให้ดูก็คืออยากให้ดูชุดนี้ครับอ่าชุดด้านบนนี้
ชุดนี้อ่า
อ่าชุดนี้คือคือค่อนข้างจะหายากหาดูยากสักหน่อยครับ
นี่เหรออ๋อ
Samurai Trooper ครับ ครับพวกนี้จะเป็นก่อเหล็กแล้วก็มูลค่าค่อนข้างจะสูงครับ แล้วก็หายากครับผมจะเป็นอันนี้ชุดสะสมของผมนะ
อืม
ไม่ขายครับผม
อ่าอ่า
อ่าส่วนด้านล่างกันนี้ด้านล่างกันนี้จะเป็นพวกอ่ากันดั้ม
ต่อไปต่อไป โอ้โห
ระดับ เอ็ม จี ครับพวกนี้ก็จะเป็นอ่าโมพลาสติกที่ประกอบก็จะมีความซับซ้อนในการประกอบสนุกครับพวกนี้
อืม อืม อืม
น้องหอกไปเหลือ
ส่วนส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกอ่า งานเหล็กครับ อันนี้ก็งานโชว์เหมือนกันครับ จะเป็นพวก super robot
อ่า
อ่าทั้งทั้งหลายครับประมาณนั้นนะครับ
บอกชื่อไปด้วยนะบางทีบางคนยังไม่รู้จักนะ
อ่าพวกมาชินไกเซอร์พวกอะไรเงี้ยครับครับ ประมาณนั้นนะครับพวกจีกส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นพวกอ่า เอช จี ครับ เอช จี อ่า ก็จะเป็นโมเดลที่ประกอบง่ายๆนะครับ อ่า
ไม่ยุ่งยากนะง่าย
ตามเรื่องครับ Origin ภาค Origin ทั้งหลาย หรือข้างล่างนี้เป็นภาคบาบาทอสครับอ่าที่ร้านก็จะมีแบบที่ว่าประกอบไปดูแล้วว่าเออประกอบเสร็จแล้วอยู่แบบไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาสามารถมาดูได้ตัวอย่าง
ๆอ่า
ส่วนลายนี้ก็จะเป็น
อืม
อาร์ จี ครับอ่าลายนี้ครับอาร์
อันไหนอันนี้เหรออาร์
จี ครับ
จี
ครับ อาร์ จี ก็จะเล็กลงมาหน่อย แต่ว่าความสมจริงก็จะมีมากเท่าตัวใหญ่
อืม
อ่าราคาก็จับต้องได้พวกนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ
ชุดไหนต่อครับ
ก็ใช้ดีกว่าพวกไอ้พวกลาย
อ่า
อาร์ จี ครับที่ได้พูดถึงไปเมื่อกี้ก็คือ
อาร์ จี อ๋อ
อ่ามีความสมจริงนะครับ
ชมพูชมพูชมพู
อ่า ก็คือตัวจะเล็กจริงแต่แบบความสมจริงละเอียดมาก
น่ารักเลย
โอ้อย่างนั้นนี่เองนะฮะ
ครับ ครับ ส่วนส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นลายพวกของโคโตบุกิยะครับ ที่บ้านเราบ้านเราก็ไม่ค่อยมีใครเอาเข้ามาเท่าไหร่
อืม
พวกนี้ก็จะเป็นลายที่แบบว่าจะเป็นเฉพาะทางเขาเลย
อืม
เพิ่มเป็นสไตล์ของ Frame Arms เอ้ยหรือว่าอ่าจะเป็นพวกสาย super robot นะครับ อ่าพวก Frame Arms ก็จะก็จะเป็นหุ่นที่แบบประมาณเหมือนกับ
อืม
ตกแต่งได้ตามใจชอบ
อืม
ครับสามารถเอาชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นมามามาพัฒนามาบิวได้
อืม
ส่วนส่วนที่ว่ากำลังมาแรงในช่วงนี้ก็จะเป็นพวก
ตัวไหนครับ
Frame Arms Girl ครับอ่ามามานี่ครับนี่ครับ
เนี่ยเหรอ อ่านี่ฮะ
อ่าก็จะเป็นก็จะเป็นหุ่นสาวหุ่นสาวครับอ่า ที่ที่กำลังนิยมอยู่ที่ช่วงนี้ครับจะเป็นหุ่นผู้หญิงนี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับอ่าครับอันนี้ก็ตอนนี้ได้รับความได้รับความนิยมอยู่ครับพวกนี้ครับมันจะมีความน่ารักอยู่ในตัวอ่าประมาณนี้ครับอ่า
นี่นะมีหลายแบบนะ สามารถเปลี่ยนอิริยาบถได้นะครับหลายอย่าง
ครับใช่ใช่ประมาณนี้ครับครับส่วนมาตรงนี้ก็จะเป็นเอ่ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำโมเดลทั้งหลายครับตั้งแต่ยันไปถึงตั้งแต่เริ่มครีมเลยครีมที่ร้านก็จะมีอยู่อ่าตอนนี้มีอยู่ประมาณสามยี่ห้อครับก็จะมีทามิยาแล้วก็มีของ G Temper แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของ God Hand ครับ
อืม
ครับอันนี้ก็จะเป็นมีตั้งแต่ถูกถึงแพงเลยครับ
เนี่ยฮะ
ก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับ เรื่องของการทำสีเข้ามาเกี่ยวเกี่ยวข้องด้วยพวกตัว drop สีหรือถาดสีตะบงตะไบเลื่อยเจาะหรือก็พวกสกอตเทปบางพ่นสีหรือแม้แต่พุดดิ้งครับ
เออพุดดิ้งอันเนี้ยอ๋อ
อ่าพุดดิ้งมามาโปะมาอุดมาอัดมาขัดนะครับหรือว่าปากกงปากกาหรือว่าตัวทำให้ดูเก่าพวก weathering ทั้งหลายก็มีขายครับกระดาษทรงกระดาษทรายหรือว่าแม้ทั้งปากปากปากกาแต้มสีของเขาก็มีหมดครับ
อืมเอามีด้วยนะโอ้โห โอ้โหละเอียดมากนะครับสำหรับคนที่สนใจก็มาได้ได้ที่ร้านนี้นะครับแล้วมีสีอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับ อ่า
มาพาไปดูสีหน่อย โอ้สีเยอะแยะ
ครับอ่าทางร้านเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายของมิสเตอร์
โอ้โห
Hobby นะครับอ่ากับสีทามิยาทางร้านก็จะมีจัดจำหน่ายครับครับผม
นี่เหรอมิสเตอร์ hobby นะครับของแท้แล้วนะครับ
ครับก็อ่า
มีหลากสี
มีมีหลากหลายสีครับมีอยู่ในเกือบทุกเฉดนะครับที่ที่มีอยู่ในอ่าที่เขาขายกันอยู่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ที่ที่ขายดีก็จะเป็นพวกภายในลายหรือว่า
อืม
เอ็กซ์ ยี่สิบ ที่ว่าไปใช้ลบเส้นอะไรเงี้ยครับหรือว่าแม้กระทั่งตัวที่ว่าทำตัวกรอบมิสเตอร์ Weathering เนี่ยอ่าอุปกรณ์พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ขายดีครับ
อืม
แม้แต่กระทั่งกาวครับกาวกาวกาวเกรดโมเดลครับก็ก็มีเช่นกันนะครับหรือว่าเป็นสเปรย์พ่นด้านพ่นอะไรเงี้ยครับก็นี้ก็จะมีมีหมดครับครบครับ
เด็กกาว อืม มีหมดมีหมดเลย คือมาที่ร้านนี่ครบเซตเลยจบเลยจบเลยแล้วก็สามารถที่จะ
จบครับจบ จบ
ปรึกษาได้
ได้ครับได้ให้คำปรึกษาได้ครับผม
อืม อืม
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า
หลายๆแบบรวมกัน
อ่า เอ็ม จี ครับ
เอ็ม จี เหรอ
ครับก็เป็นเกรด เอ็ม จี พวกนี้
เอ็มจี มันจะอธิบายหน่อยยังไงอะ
ก็คือก็คือชื่อเต็มก็คือ
นี่
Master Grade ครับ
อ๋อ Master Grade
Master Grade ก็คือ อัตราส่วนก็คือจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อร้อยครับ
โอ้โห
หนึ่งต่อร้อยก็คือจะมีความละเอียดในงานเยอะค่อนข้างจะสูงครับ
อืม
มีห้องคนขับมี มีเครื่องจักรมีนู่นมีนี่
โอ้
เยอะแยะครับ
สมบูรณ์แบบเหมือนของแท้เหมือนของจริงเลยนะฮะ
ครับประมาณนั้นครับคืออารมณ์ในการต่อจะสนุกครับเพราะว่า
อืม ถ้าเราทำได้อย่างนี้แต่ว่าทำให้ยังไงบ้างเหมือน
ก็คือจริงๆมันเสริมจินตนาการจินตนาการของเรานะครับเวลาเวลาตอบเนี่ยเวลาต่อเนี่ยเราจะรู้สึกมีความรู้สึกเหมือนเราเป็นผู้สร้างครับ
อืม อืม เราก็ภูมิใจไปด้วยกับสินค้าที่เราทำ
คือ ใช่ครับใช่ครับมันมันจะมันจะให้ความอัศจรรย์ใจมากเวลาเมื่อเมื่อเราต่อเสร็จนะครับ
อืม
พวกนี้มัน อ่า มันทำออกมาเพื่อเพื่อจะกิจกรรมยามว่างผ่อนคลายจริงๆครับ
อืมอะไร hobby hobby นะ
สนุกสนานครับ ซึ่งจะมีด้วยหลายเกรดครับที่ร้านครับ ก็สามารถติดตามดูได้ในเว็บไซต์นะครับนะครับอ่า
ใน
salang model dot com นะครับ
เพจเพจอะไรครับเพจ
ก็ เพจก็
SALANG
อ่า Facebook ก็จะเป็น SALANG Model Shop ครับ
เว็บไซต์ดับเบิลยู
เว็บไซต์ดับเบิลยู
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อ่า
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท salang model dot com ครับก็ถ้าว่าท่านใดที่ว่าท่านใดที่สนใจจะเกี่ยวกับเรื่องโมเดล หรือว่าจะมีคำปรึกษาอะไรเงี้ยครับที่แบบอยากปรึกษาหรือว่าอยากให้หาโมเดลตัวไหนนะครับก็สามารถติดต่อมาได้มาได้นะครับอ่าที่ร้านยินดีครับยินดีที่จะให้บริการให้คำปรึกษานะครับอ่าจะมีทางร้านก็จะมีการเปิดจองโมเดลอยู่เรื่อยๆนะครับตั้งแต่ตัวธรรมดาจนถึง Limited Edition อ่า
อืม
สามารถติดตามได้ตามตามหน้าเพจนะครับหรือว่าจะดูทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับยินดีให้บริการครับผม
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ด้วยใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับ